ชวนเที่ยวอำเภอแกลงและแลนด์มาร์คที่ต้องมาเช็คอิน สัมผัสความฟินพร้อมกันทั้งครอบครัว สนุกได้แบบทั่วถึง และตะลึงในความงามของธรรมชาติ จังหวัดระยอง แล้วมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทกันเลย ถ้าใครยังไม่เคยเดินทางมาท่องเที่ยว ขอจงรีบเลี้ยวมาให้เร็วไว เพราะถ้าพลาดไปมีเสียใจอย่างแน่นอน เริ่มต้นตะลอนทัวร์กันที่สะพานประแสสินที่ทอดยาวข้ามแม่น้ำประแส และชมทัศนียภาพที่งดงาม และมีจุดเช็คอินการถ่ายรูปสวยๆ ไม่ว่ายามเช้าหรือยามเย็นก็เด็ดโดนไม่แพ้กัน ไปกันต่อที่สวนพฤกษศาสตร์ แลนด์มาร์คสำคัญแห่งภาคตะวันออก มีกิจกรรมมากมาย เช่น พายเรือคายักและการปั่นจักรยาน ผ่านเส้นทางธรรมชาติ นับเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ และชวนปิดท้ายกันที่หาดแหลมแม่พิมพ์ สัมผัสทะเลแห่งภาคตะวันออก ที่ใครต่อใครต่างบอกว่าประทับใจ มีไฮไลท์ คือน้ำทะเลสีใสและร้านค้าคอยให้บริการตลอดระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร ถือเป็นตัวอย่างสถานที่เที่ยวสุด unseen ที่อยากขอแนะนำให้มาเช็คอิน นอกจากนี้ยังมีของขึ้นชื่อ คือสวนผลไม้ต่างๆ ที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดมาสัมผัสความหวานฉ่ำเช่นกัน และบรรยากาศแห่งความสุขเหล่านี้ มีพิกัดอยู่ไม่ไกลจากพิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทเลย สามารถชมเชยให้อิ่มใจ แล้วกลับมาพักผ่อนให้หายเหนื่อยอย่างเต็มที่ เพราะมีบริการรอรับอีกมากมาย เช่นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน การปิ้งย่างสังสรรค์ในยามเย็น ห้องพักสุด exclusive เรียกได้ว่าทริปนี้มีแต่รอยยิ้มทั้งครอบครัว เพราะเมื่อได้เข้ามาในรั้วพิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทแล้วนั้น จะต้องเดินทางกลับไปด้วยความประทับใจขั้นสุดไม่ว่าวันหยุดครั้งไหน ขอให้มาพักผ่อนหย่อนใจ ในที่พักติดทะเลที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทกันนะ